ให้ทุกความคิดจับต้องได้ด้วย Canon G Series Your Think Tank
พี่ไม่รู้หรอกนะ เราแบกอะไรไปบ้าง แต่รู้ว่ามันคงหนักมากเลยใช่ไหม
อืม
มันอาจจะเบาลงก็ได้นะ ถ้ามีใครสักคนช่วยแบก
หมายถึงพี่อะเหรอ หึ อืม คนอย่างผมอะ ไม่มีค่าพอเป็นแฟนใครได้หรอก พี่ควรได้เจอคนดีๆ คนที่เขาดูแลพี่ได้ พี่อย่ามาเสียเวลาคนแบบผมเลยนะ เช้าแล้วเหรอ
9 โมงแล้ว
ขอโทษนะพี่ หลับสบายไปหน่อย ทำไมพี่ไม่ปลุกผมอ่ะ
อ๋อ เออ พี่จับลูกหนี้ได้แล้วนะ
พี่จัดการเองคนเดียวหมดเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ พี่เปิดประตูออกไปใช่ไหม พี่ก็เจอมันเลยพอมันเห็นหน้าพี่มันก็วิ่งหนีพี่วิ่งขึ้นไปดาดฟ้าเลยนะพี่ก็เลยวิ่งตามขึ้นไปถึงดาดฟ้าเลยนะวิ่ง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 จนทันดีนะที่พี่วิ่งเร็วจากนั้นพอมันจนมุมมันก็ชักดาบออกมายาวประมาณเนี้ย
อ๋อ จับได้ก็ดีแล้ว
หิวแล้วอะ ไปล้างหน้าแปรงฟันหาอะไรกินกัน
เดี๋ยว ผมไปเองได้ พี่ไม่ต้องตามไปคุมหรอก
โอ๊ย ใครบอกพี่จะไปคุม ระดับพี่นะ จะส่งลูกน้องไป
ไอซองตอนแรกมึงส่งโลมากูนึกว่าคอนโดไก่กาที่ไหนได้หรูชิบหายเลย
มีอะไรวะ
พี่หมอครับ ผมจะมาไถ่ชีวิตเพื่อนผมคืนครับ นี่เงิน 2,000 บาทที่ค้างค่าหอไว้ครับผม
นี่มึงเอาเงินมาจากไหนอะ
กูพับถุงกล้วยแขก 17,000 ถุง
ฮะ
แต่เพื่อมึงอ่ะกูทำได้ เฮ้ย มึงไม่ต้องไปจ้องเขาขนาดนั้นเข้าใจว่าแค้น เขาใช้งานมึงหนักมากเลยใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไรนะเว้ยไปเก็บของเถอะตอนนี้มึงอิสระแล้ว อิสระ มึงสู้ไปปะเนี่ยพี่หมอให้มึงแดกอะไรบ้างปะเนี่ย
ก็แดกพวกอาหารคลีน นม ผลไม้อะไรเงี้ย
ตายห่าแล้วเพื่อนกูน้ำตาลตกหมดไหวเปล่า
อะไรของมึง
ขอบคุณครับ อ่ะ เติมของหน่อยเดี๋ยวมื้อนี้ป่าเลี้ยงเอง อร่อย
ขอลองชิมได้ปะวะ
แต่มันเย็นนะเว้ย เดี๋ยวมึงก็เสียวฟันอีกหรอก
เชี่ย
จี๊ดเลยดิ
อร่อยสัส
มึงไปทำอะไรมาวะ ไม่เสียวฟันแล้วเหรอ
พอดี ทันตแพทย์เขาแนะนำอะไรมานิดหน่อย เพื่อนรัก ทำไมเรายังต้องมาส่งอยู่วะ
ก็ มันได้เงินดีนะเว้ย
คือกูนอนก่อนนะเว้ย
นี่เพิ่งจะ4 ทุ่มเองนะเว้ย ทำไมเดี๋ยวนี้ง่วงไวจังวะ
ฮัลโหล โทรมาดึกๆดื่นๆไม่คิดว่าคนเขานอนแล้วหรือไง
ไม่อะ ปกติเที่ยงคืนพี่ยังเห็นน้องไลฟ์อยู่เลย
แล้วนี่มีอะไร
พี่จะ confirm ว่าพรุ่งนี้มีนัดทำฟันแล้วก็สอบแปรงฟันด้วย อย่ามาสายล่ะ
รู้แล้วนะ แล้วนี่ ไล่โทร confirm กับทุกคนแบบนี้เลยปะ
ใช่พี่ก็ทำแบบนี้ทุกคนอ่ะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วไปนอนก่อนนะ
อืม ฝันดี
แล้วนี่บอกทุกคนด้วยปะ
เปล่า แค่บางคน
ไอ้เจ สรุปน้องเขาชอบไหมครับ
อะไร
ก็ไอ้นั่นไงไอ้นั่นอะ
ยังไม่ได้ให้อ่ะ เพื่อนน้องเขามารับกลับไปก่อน
โอ้ งั้นเดี๋ยวมึงก็รู้ว่าห่างกันไป น้องเขาจะจำที่มึงสอนได้หรือเปล่า
คำนวณแล้วติดสีประมาณ 15% ครับ
โอเคผ่าน และอย่าลืมขัดฟันให้คนไข้ด้วยนะคะ
คิดว่าห่างกันไปจะลืมที่พี่สอนแล้วเนี่ย
จะลืมได้ไงถ้าฟันผุอีก เดี๋ยวต้องกลับมาเจอพี่
จ้า แต่ไงก็ขอบคุณนะ ที่ช่วยทำให้พี่สอบผ่านอ่ะ
ผมดีต้องขอบคุณพี่ ที่เลี้ยงอะ
ไม่ได้เลี้ยง30 บาท
สอบผ่านทั้งที จะไม่ให้รางวัลกันหน่อยเลยเหรอ
ไม่ให้ เพราะรางวัล เตรียมไว้ให้แล้ว ที่เก็บแปรงอ่ะ เวลาใช้จะได้รู้สึกว่ามีพี่คอยคุมอยู่
เนี่ยนะ ลูกน้องที่ว่า
ก็ พยายามหามาให้เหมือนที่สุดแล้วอะ ไหม
ก็เหมือนอยู่ ขอบคุณนะ สไลด์ติดหน้า
เอาคืนพี่เหรอ
เอาคืนอะไร เดี๋ยวเอาให้ พี่อย่ามาเสียเวลาคนแบบผมเลยนะ
สอง เรามีค่ามากพอนะ จะเป็นแฟนใครสักคนน่ะ อย่างนั้นก็สำหรับพี่
ตั้งแต่มีเธอเข้ามาชีวิตฉันก็ดีมีเธอดูแลแบบนี้ข้างๆก็อุ่นใจช่วยอยู่กับฉันแบบนี้อย่าหายไปไหน เพราะมีเธอทุกวันเธอทำให้ฉัน ยิ้มได้
เชี่ย
เป็นไร
วันที่เราไปร้องเกตด้วยกัน ผมได้ทำวีรกรรมอะไรไปไหมพี่
ก็ พี่ก็จำไม่ได้อ่ะ ก็ว้ามาอีกทีตอนเช้าเหมือนน้องอ่ะ ทำไมอ่ะนึกอะไรออกเหรอ
เปล่า กินต่อ คือออนิวมาสอบติดที่กรุงเทพแล้วเขาจะมาค้างที่นี่กูไม่อยากให้คนที่บ้านเป็นห่วงกูเลยบอกเขาไปว่ากูอยู่กรุงเทพกูกินหรูอยู่สบาย ถ้าในหอเนี้ยกูพอนึกออกอยู่ห้องหนึ่ง
ก็คือห้องพี่อ่ะ
ที่พี่ขอเราเป็นแฟนวันนั้นน่ะ
พี่ชอบเราจริงๆนะ
ไม่เคยเจอใคร เป็นอย่างเธอ ก็เธอรู้ไหม ว่าฉันมีความสุขที่เจอเอ๊ะตอนไหนก็ไม่รู้ที่เธอทำให้ฉันกลายเป็นคนที่เคลิ้มไป หากว่าเธอไม่รู้คืออะไรก็จะบอกอีกครั้งให้เข้าใจเธอไม่เหมือนกับคนอื่นฉันไม่เคยตกหลุมรัก Don't walk away เธอนี่แหละที่ want to stay ถ้าเธอยอมก็พร้อมจะ lay down by your side ก็ทุกๆคำที่เธอพูดมาทุกๆครั้งที่สบสายตาเหมือนว่าฉันนั้นโดนรักษาใจของฉันเป็นของเธอแล้วไม่รู้ทำได้ไง แต่ฉันให้หมดใจ You are my Mr. Romantic คนที่รักษาใจฉันดีที่สุดเลยนะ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  ก็ไม่ได้จะแอกหรอกว่าฉันดียังไงพอได้เจอคนพิเศษก็จะดีกว่าใครมีแค่เธอเท่านั้นที่ฉันจะไม่ยอมให้ใครไปจะไม่ทำให้เธอต้องเสียใจ And nobody ที่จะทำให้ใจฉันยิ้มอีกครั้งเธอนั้นเป็นคนเดียวที่คอยเยียวยารอยยิ้มที่พังและเป็นคนที่ฉันนั้นให้ใจอยากให้เธอปลอบโยนฉันเรื่อยไปฉันไม่ alone อีกฉันจะทำให้มันโรแมนติกเหมือนกับได้ดูหนังแบบคลาสสิกอยากจะกอดเอาไว้ไม่ให้ไป Don't walk away เธ นั่นแหละที่ want to stay แค่คนเดียวที่พร้อมจะ lay down by your side ก็ทุกๆคำที่เธอพูดมาทุกๆครั้งที่สบสายตาเหมือนว่าฉันนั้นโดนรักษาใจของฉัน